ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ทุกๆคนได้ตั้งค่ายอยู่ที่นี่ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยที่ราบและสงบที่สุดตลอดบริเวณนี้ในตอนนี้เหล่าเด็กน้อยของชิงสุยได้เริ่มออกไปวิ่งเล่นที่บริเวณทุ่งหญ้าใกล้ค่ายของพวกเขาแล้วขณะที่คนอื่นๆเริ่มเตรียมอาหารเย็นเนื่องจากพวกเขามีจำนวนคนที่ค่อนข้างมากพวกเขาจึงได้แบ่งคนออกเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อออกหาอาหารล่าสัตว์และสร้างที่พักในตอนนี้ ในอดีตมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่มีความสามารถในการปรุงอาหารแต่ในตอนนี้มันได้แตกต่างออกไปชิงสุยได้บังคับให้ทุกคนเรียนรู้วิธีทำอาหารสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้คือการทำซุปและการทำอาหารง่ายๆนอกจากนี้มันไม่ใช่แค่การทำอาหารธรรมดาทั่วๆไป มิฉะนั้นมันจะทำให้พวกเขาขาดแรงจูงใจในการศึกษา ชิงสุยจึงได้ถ่ายทอดสูตรซุปที่ล้ำค่าให้พวก การปรุงซุปดังกล่าวนั้นทำให้พวกเขารู้สึกคล้ายคลึงราวกับว่าพวกนั้นกำลังฝึกกลั่นอยู่ หรือให้ความรู้สึกที่คล้ายกับกำลังฝึกสัตว์อสูรก็ไม่ต่าง มันนั้นได้ช่วยในการส่งเสริมพลังวิญญาณของพวกเขา ถึงแม้ซุปและอาหารที่ได้ออกมาจะไม่สามารถเทียบได้กับเม็ดยาระดับต่ำก็ตามที ชิงสุยได้สอนพวกเขาเหล่านี้เพื่อเพิ่มเติมทักษะการอยู่รอดของพวกเขา และช่วยให้พวกเขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งมากที่สุดในทุกๆด้าน นั้นเพราะเขารู้ว่าเขานั้นคงไม่มีโอกาสที่จะอยู่กับทั้งหมดได้ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงตั้งใจแบ่งปันสิ่งที่เขารู้ทั้งหมดให้กับพวกเขา ชิงชิง ชิงอี้ ชิงสุย กัวโผหลูและเด็กๆนั่งรอบๆกองไฟและเริ่มปรุงอาหารของพวกเขาขณะที่คนอื่นๆก็เริ่มทำอาหารของพวกเขาเอง แต่กลุ่มของชิงสุยนั้นจัดได้ว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด ชิงหลัวหลินซานหานและอาวุโสเกอร์ ได้นั่งลงไม่ไกลจากพวกเขามากนัก พวกเขากำลังพูดคุยและหัวเราะออกมาเป็นเสียงที่ดังในตอนนี้ ทุกคนกำลังคุยกันเรื่องประโยชน์ที่พวกเขาได้รับจากดินแดนลี้ลับในครั้งนี้ พวกเขายังรู้สึกว่ามันน่าเสียดายอย่างมากที่พวกเขามีเวลาอยู่ในที่แห่งนั้นแค่หนึ่งวันเท่านั้น หากเป็นไปได้พวกเขาอยู่ในที่แห่งนั้นเป็นระยะเวลาที่มาก1 ปีด้วยซ้ำ ในตอนนี้ทุกๆคนรู้แล้วว่าหลวนหลวนได้รับอะไรมาบ้าง สิ่งที่เธอได้รับมานั้นทำให้ตระกูลชิงมความสุขอย่างมาก มันนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่ตระกูลชิงได้รับมาในช่วงเวลานี้ ตอนนี้ตระกูลชิงได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ความแข็งแกร่งของพวกแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างมากหลังจากกินอาหารแล้วชิงสุยได้เรียกสัตว์อสูรของเขาออกมาเฝ้าระวังและฝากให้หลวนหลวนดูแลเรื่องต่างๆรอบ จากนั้นเขาก็บอกให้คนอื่นว่าห้ามรบกวนเขายกเว้นแต่มีบางอย่างเร่งด่วนเกิดขึ้นจริงๆก่อนที่เขาจะเข้าไปในกระโจมของเขาและเดินทางเขาสู่ดินแดนหยกเมื่อชิงสุยเข้าไปในดินแดนหยกเขาได้หยิบเอามุกบรรพกาล และผลเครื่องรางขึ้นมามันเป็นสิ่งที่เขาได้รับมาในก่อนหน้านี้และตอนนี้เขาต้องการที่จะใช้พวกมันขณะที่ชิงสุยมองไปที่สัตว์ที่เขาตกขึ้นมาได้จากดินแดนลี้ลับ เขาได้ตัดสินใจที่จะปล่อยพวกมันลงไปในทะเลสาบภายในดินแดนหยกมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในภายภาคหน้าที่ทำให้ดินแดนหยกของเขาพัฒนาขึ้นไปอีกระดับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณได้เงียบสงบมาก มันเงียบสงบจนชิงสุยเกือบลืมว่ามันนั้นยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่เขาได้รับมันมาเขานั้นแทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากนัก ในอดีตเขาได้รับมุกกันวารีและไข่มุกวิญญาณของเต่าศักดิ์สิทธิ์ แต่เขากลับไปไม่สามารถใช้มันได้ แต่ตอนนี้เขาสามารถใช้มันได้หลังจากที่เขาได้รับมุกบรรพกาลมา ชิงสุยรู้สึกว่ามุกเหล่านี้มีความสัมพันธ์อย่างมากกับเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณ เนื่องจากมุกทั้งหมดนั้นเป็นมุกเกิดจากแกนอสูรของสัตว์อสูรประเภทเต่าทั้งหมด ชิงสุยจึงคิดขึ้นได้ว่าหากเขามอบมุกเหล่านี้ให้กับเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณ มันจะให้ผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างไร ชิงสุยได้ใช้ความคิดอย่างถี่ถ้วน และในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะมอบให้กับเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณ แต่เดิมเขาต้องการที่จะมอบมันให้กับคชสารวิเชียรไพบูลย์ แต่เมื่อเขาคิดถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับเขาจึงได้หยุดยั้งความคิดดังกล่าวเอาไว้ ชิงสุยเรียกเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณเข้ามาใกล้และส่งมุกบรรพกาลให้กับมัน พุ่งเข้าใส่ชิงสุยด้วยความตื่นเต้นเต่าอสูรขนาดยักษ์ได้พุ่งเข้าใส่ชิงสุยอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ได้เห็นมุกนั้นแล้วสายตาของเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณได้เปล่งประกายความโลภออกมา ชิงสุยสามารถเข้าใจได้ว่ามันต้องการอะไร ในสายตาของมันเต็มไปด้วยความโลภ ความสงสัยและความใคร่รู้อย่างมากในตอนนี้ ตอนนี้ชิงสุยสามารถสื่อสารกับเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณได้ผ่านทางจิตสำนึกของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำเช่นนั้นเนื่องจากเขาเข้าใจความต้องการของมันอย่างดีชิงสุยจึงไม่รอช้าโยนมุกบรรพกาลเข้าไปในปากของมันอย่างรวดเร็วหลังจากที่มันกลืนมุกบรรพกาลลงไป เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณก็ได้เงียบสงบลงอีกครั้ง ชิงสุยทำได้แค่เฝ้ามองไปที่มันอย่างเงียบ หลังจากเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งมันก็ยังคงนิ่งเงียบอยู่เช่นเคย ชิงสุยทำได้แค่รอต่อไป ในขณะที่ชิงสุยกำลังจะก้าวออกไปทางอื่นๆจู่ๆเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณก็ได้ส่งเสียงร้องออกมา หางที่เป็นงูของมันสั่นไปมาอย่างบ้าคลั่ง กระดอกของมันค่อยๆเรืองแสงส่องสว่างออกมา ขนาดของมันใหญ่ขึ้น ชิงสุยเฝ้ามองเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันตอนนี้ดินแดนหยกและทะเลสาบของเขาก็ค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะรู้สึกประหลาดใจ เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีสัญลักษณ์แปลกๆที่ปรากฏบนหน้าผากของเขา พลังวิญญาณของเขากำลังเพิ่มขึ้น ไม่ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขากำลังเพิ่มขึ้น ชิงสุยจ้องมองไปที่เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณที่กำลังเปลี่ยนแปลงในตอนนี้เขาไม่เคยคาดหวังว่ามันจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาได้ และดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าก่อน ในตอนนี้เขาตระหนักได้ว่าความแข็งแรงทางร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก 20 ดาราก่อนที่จะค่อยๆชะลอตัวลงมันหยุดลงแล้ว ชิงสุยมองดูที่เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณซึ่งตอนนี้ใหญ่กว่าที่เคยเป็นมาหลายเท่า มันมีความสูงประมาณ 10 เมตรและมีลำตัวที่ยาว 30 เมตร เมื่อเทียบกับก่อนหน้ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นเกือบ 3 เท่า ตอนนี้มันดูลึกลับขึ้นมากกว่าเดิม และอักขระบนร่างกายของมันนั้นดูลึกลับยิ่งกว่าเก่า แต่สิ่งที่ชิงสุยต้องแปลกใจก็คือความแข็งแกร่งของมันที่เพิ่มขึ้นไปอีก 100 ดารามุกบรรพกาล เกิดจากการกลั่นตัวของสัตว์อสูรที่มีอายุมากกว่า 10,000 ปี ถึงแม้ว่ามันจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้สัตว์อสูรได้ แต่ชิงสุยก็ไม่เคยคิดว่ามันจะสามารถเพิ่มความแข็งให้สัตว์อสูรโดยตรงได้ถึง 100 ดาราเช่นนี้ เนตรสวรรค์เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณสัตว์อสูรแห่งสวรรค์และพิภพด้วยสายเลือดโบราณจากสัตว์อสูรบรรพกาลทำให้เจ้าของสามารถลดการปลดปล่อยพลังวิญญาณลงอีก 20% และลดความเสียหายด้านพลังงานวิญญาณลงอีก 20% ยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่สามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้ได้ แต่สิ่งที่ออกมาใหม่ทำให้ชิงสุยรู้สึกดีอย่างมาก ตอนนี้สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการโจมตีทางจิตวิญญาณ ในก่อนหน้านี้หากเขาได้รับความแข็งแกร่งเช่นนี้ เขาคงไม่เสียท่าให้กับอสรพิษเจ็ดเสียนโลหิตได้อย่างง่ายดาย การคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ของเขาคงสามารถลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ดีกว่าก่อนหน้านี้ ความแข็งแกร่งของเคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์นั้นจะขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณของผู้ใช้ยิ่งมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากมายขนาดไหนเคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ก็จะทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น การลดการใช้พลังวิญญาณจะทำให้ชิงสุยสามารถใช้เปลวเพลิงแรกเริ่มได้นานยิ่งขึ้นและผลที่ลดความเสียหายด้านพลังงานวิญญาณลงอีก 20% จะให้ผู้ใช้พลังวิญญาณนั้นยากที่จะต่อกรกับเขา 20% ในการลดความเสียดานพลังวิญญาณนั้นเป็นอะไรที่มากมายมหาศาลอย่างมาก ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น 25 ดารานั้นหมายความว่าตอนนี้เขามีพลังอยู่ 175 ดาราโดยตรง เขากำลังเข้าใกล้เป้าหมายของเขามากขึ้นในยามนี้ เขามองไปที่ดินแดนหยกซึ่งเติบโตขึ้นประมาณ2 เท่าของก่อนหน้า ชิงสุยรู้สึกว่านี้เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมว่าเขาได้ให้มุกบรรพกาลกับมัน ในที่สุดตอนนี้มันก็มีพลังอยู่ในระดับจักรพรรดิระดับต้น ชิงสุยยิ้มออกมาด้วยความสุขถึงแม้ว่าเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ตามดินแดนหยกและทะเลสาบของเขามันก็จะขยายใหญ่ไปด้วย ชิงสุยรู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์ครั้งนี้อย่างมาก จากนั้นเขาก็มองไปที่ผลไม้เครื่องราง ชิงสุยตื่นเต้นอย่างมากเมื่อมองไปที่มัน ของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เขาได้รับในครั้งนี้คือผลไม้ชนิดนี้ มันเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เขาต้องการที่สุดในยามนี้ ชิงสุยรู้ดีถึงประโยชน์ของมันจากตำราที่เขาเคยอ่านมา มันเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่สามารถกลั่นเป็นยาสมุนไพรได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้สมุนไพรอื่นๆแต่แน่นอนว่าเขาสามารถผสมสิ่งอื่นๆลงไปเพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จของมัน ผลเครื่องรางเป็นผลไม้ในตำนานที่สามารถใช้ได้ทั้งสัตว์อสูรและมนุษย์แต่อย่างไรก็ตามตำนานได้ว่าการรับประทานเครื่องรางนั้น เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากเนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่สามารถทนต่อผลกระทบจากพลังงานอันมากมายของมันได้ ดังนั้นนี่จึงมีแนะนำว่าควรนำเอาผลไม้ชนิดนี้ไปกลั่นเป็นยาเม็ดเสียก่อน ตอนนี้ชิงสุยไม่ลังเลที่จะปรุงมัน เนื่องจากเขาเพิ่งได้รับผลประโยชน์จากความก้าวหน้าของเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณที่ช่วยลดการใช้พลังวิญญาณลงไป 20% นี่เป็นเรื่องดีอย่างมากสำหรับเขาในตอนนี้ เขาสามารถใช้ประโยชน์จากมันในการกลั่นให้ได้คุณภาพที่ดีกว่าเก่า ในตอนนี้เขาไม่ขาดแคลนหญ้าอสรพิษทองคำดังนั้น ชิงสุยจึงไม่รู้สึกกังวลใจมากนักในการกลั่นผลเครื่องราง ผลเครื่องรางนั้นล้ำค่าอย่างมากดังนั้นเขาจะไม่ยอมเสียมันไปโดยใช้เหตุอย่างแน่นอนหากไม่มียาอสรพิษทองคำอัตราความสำเร็จในการกลั่นผลเครื่องรางนั้นก็ต่ำมากมีบันทึกหลายสิ่งหลายอย่างในหนังสือประวัติศาสตร์ แต่ส่วนมากที่บันทึกไว้เกี่ยวข้องจะต้องมียาอสรพิษทองคำเกี่ยวข้องอยู่เสมอถึงแม้ราคายาอสรพิษทองคำจะค่อนข้างสูงแต่นักปรุงยาส่วนใหญ่จะยอมจ่ายเพื่อซื้อมันมาแต่นั้นไม่ใช่ชิงสุย เขานั้นมียาอสรพิษทองคำอยู่อย่างมากมายดังนั้นเขาแทบจะไม่ต้องกังวลถึงมันเลยแม้แต่น้อยเริ่มการกลั่นรอบนี้ชิงสุยมารดปรับแต่งสูตรตัวยาของเขาให้มีประสิทธิภาพที่ยิ่งขึ้นไปอีก เขาได้หยิบสิ่งของที่จำเป็นออกมาวางข้างนอกไม่ว่าจะเป็นหญ้าอสรพิษทองคำผลเครื่องรางหรือสมุนไพรอื่นๆนอกจากนี้ชิงสุยยังเตรียมยาฟื้นฟูแก่นแท้และรายการอื่นๆไว้ฟื้นฟูตัวเองก่อนที่จะเริ่มการกลั่น ถึงแม้ว่าเวลาที่เขาอยู่ในดินแดนหยกจะไม่นานมากนักเขาจึงสำรวจให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกไล่ออกจากดินแดนแห่งนี้ขณะปรุงยาอยู่เนื่องจากยาเม็ดชนิดนี้นั้นกินเวลาถึง81วันในการปรุงมัน ในพริบตาเวลาได้ผ่านไป1 เดือน ชิงสุยไม่ได้รับการรบกวนใดในตอนนี้ชิงสุยได้กินยาเม็ดฟื้นฟูแก่นแท้ลงไปแล้ว4 ครั้งในขณะที่เขากำลังกลั่นผลเครื่องรางอยู่ตอนนี้ชิงสุยเข้าใจแล้วว่าเป็นการยากที่จะกลั่นโอสถเครื่องรางวิญญาณเพียงลำพัง เนื่องจากการกลั่นโอสถเครื่องรางวิญญาณนั้นกินระยะเวลาที่ยาวนานและต้องใช้พลังวิญญาณที่มหาศาลดังนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะทำด้วยตัวคนเดียวอีก1 เดือนได้ผ่านไป ตอนนี้ส่วนใหญ่ของผลเครื่องรางได้หลอมเป็นของเหลวทั้งหมดแล้วและหากมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในตอนนี้เขาจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเตาหลอมจะระเบิดตัวเองวัตถุดิบทั้งหมดจะถูกทำลาย แม้แต่ตัวเขาก็จะได้รับบาดเจ็บนั้นคือผลที่ตามมาหากว่าตัวของเขาล้มเหลวลงไปในตอนนี้เวลา4 วันได้ผ่านพ้นไปในขณะที่ชิงสุยก็ยังจดจ่ออยู่กับเตากลั่นที่เดิมมือทั้งสองข้างของเขาขยับไปมาเล็กน้อยขณะที่เปลวเพลิงในมือของเขาดูอ่อนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเสียงไพเราะและคุ้นเคยดังขึ้น มันทำให้หัวใจของชิงสุยสงบลงแต่แฝงไปด้วยความสุขที่ยิ่งใหญ่เปลวเพลิงที่ลุกโชนขึ้นในมือของเขาค่อยๆดับลงชิงสุยค่อยๆดึงมือของเขากลับมาอย่างช้าๆ แม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแต่ชิงสุยก็ตัดสินใจที่จะพักผ่อนยังต้องใช้เวลาอีกสักพักก่อนที่เตากลั่นจะเย็นตัวลงดังนั้นเขาตัดสินใจที่จะใช้เวลาในช่วงนี้ในการหลับพักผ่อนหลังจาก8ชั่วยามผ่านไป ชิงสุยตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วและรีบฟื้นฟูร่างกายของเขาจากนั้นเขารีบลุกขึ้นยืนและเปิดหม้อกลั่นยาอย่างรวดเร็วกลิ่นอายที่เต็มไปด้วยอำนาจทางวิญญาณได้ล้นทะลักออกมา ทำให้ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายกลิ่นของมันนั้นคล้ายกับกลิ่นดอกบัวที่หอมอ่อนๆแต่ในเวลาเดียวกันมันนั้นก็คล้ายกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงเมื่อสูดดมมันมากๆก็จะทำให้รู้ราวกับเสพติดก็มิปาน โอสถเครื่องรางวิญญาณนั้นมีสีขาวเหมือนหยกและมีสีใสแวววาวและโปร่งแสงพวกมันมีขนาดของเท่าเม็ดถั่วเหลืองและมีประกายไฟศักดิ์สิทธิ์เปล่งออกมารอบๆชิงสุยได้หยิบขวดยาออกมาและเก็บพวกมันใส่เข้าไปในขวดอย่างรวดเร็ว 99 เม็ด ชิงสุยประหลาดใจกับจำนวนเม็ดที่เขาได้รับอย่างมาในหนังสือประวัติศาสตร์จำนวนที่มากที่สุดของโอสถเครื่องรางวิญญาณที่เคยสร้างมาได้มีจำนวนแค่ 49 เม็ดเท่านั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ